หลังจากทำครึ่งซีกแล้วก็เลยทำให้ทั้งซีกขวาเนี่ยคนไข้ดูยกนะคะ และโดยรวมดูสวยขึ้นทั้งหน้านะคะ ตั้งแต่ใต้ตาหน้าแก้มร่องแก้มนะคะกรอบหน้าแล้วก็คางแล้วก็เหนือปาก วันนี้เราก็อยู่กับน้องฟิวเป็นครั้งที่2นะคะก็วันนี้น้องฟิวมานอกจากยกกระชับรอบ2แล้วก็มาเติม
ค่ะ
Filler ตรงบริเวณที่พร่องด้วยนะคะ ก็คือร่องลึกบริเวณใต้ตา ตรงบริเวณหน้าแก้มที่ loss อีกนะคะถ้าเกิดมองจากด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเห็นตรงนี้ที่ยุบก็คือบริเวณที่กระดูกทรุดตรงบริเวณนี้นะก็จะเห็นเลยเว้าเข้าไปแบบนี้เป็นแอ่ง อันนี้เราก็จะมาเติมดันหนุนให้กระดูกที่ทรุดเนี่ยยกขึ้นด้วย ก็จะทำให้ดันยกหน้าแก้ม ยกบริเวณที่ย้อยด้วย แล้วก็ช่วยดันหนุนใต้ตาให้ดูเต็มขึ้นแล้วก็จะมีร่องแก้มร่องน้ำหมาก อันนี้เริ่มมาแล้ว อันนี้เราจะมีการเติมในทั้งชั้นลึกและชั้นตื้น เพื่อให้ดันให้กระดูกที่ทรุดเนี่ยลิฟต์ขึ้นมา ทีนี้มันก็จะมีกระดูกที่ทรุดตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเติม Filler กรอบหน้าด้วยนะคะ ให้กระดูกที่มันทรุดเนี่ยเป็นกรอบที่แบบสวยงามมากขึ้น แล้วก็ดูสวย ดูเรียว ดูแบบมีอายุน้อยลง Filler ยกหน้าบวก Filler หน้าละมุนเราเติมไป6 cc นะคะ ใต้ตาดูเต็มยกขึ้นนะคะ หน้าแก้มดูยกขึ้นนะคะ OG curve เขาสวยขึ้น ตรงที่แก้มตอบเนี่ยดูฟูเต็มขึ้นแล้วนะคะ แก้มตอบข้างนี้จะเยอะกว่าข้างนั้น แล้วก็ร่องแก้มลึกเต็มขึ้น เหนือปากบนดูสาวขึ้น ร่องน้ำหมากดูเต็มฟูขึ้น คางเขาดูมีมิติมากขึ้น เราไม่เน้นความยาวแต่เราเน้นให้ด้านข้างดูสวย ข้างนี้ใต้ตายังลึกชัดอยู่ อีกบริเวณหนึ่งที่เราเติมไปแล้วก็คือ Filler กรอบหน้านะคะ ตอนนี้ก็คือจะเห็นว่ากรอบหน้าเขาแบบ smooth แล้วก็เป็นเส้นตรงมากขึ้นแล้ว ก็คือทำให้กรอบหน้าเขาดูสาวขึ้นนะคะ เทียบกับอีกข้างนึงอ่ะก็จะดูยกมากกว่า แล้วมีมิติมากกว่าที่ขวาทั้งหน้าเขาอะคือดูยกขึ้นมาหมดเลยนะคะ กรอบหน้าก็ชัดขึ้น ก็จะทำให้โดยรวมเขาดูยกและดูสวยขึ้นอีกนะคะ